วงมาตีอีกหนึ่งลูกครับลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับใส่คาไปอีกหนึ่งใบครับเก็บสองแต้มในสนามไปได้ครับ เอาครับเรามาดูในไม้ต่อไปครับ ไม้เมื่อกี้ครับอาจารย์โฟตีแล้วมัน สะกิดครับท่วมครับเข้ามาเสียหนึ่งแต้มให้กับทางด้านของ ซอเมฆไปครับดูครับอาจารย์กุ้งลพบุรีขึ้นมาคุมโซนใบนี้ครับ ถ้าโดนเต็มเป้ายังไงก็ออกครับทุกคน ตีใบนี้นี่ถ้าเต็มเหล็กนี่ยังไงเป้าก็ออกครับ อ่ำอ่างทองยกขึ้นมาใบนี้โอ้โหติดไว้ครับเป้าไม่ออกด้วยครับ ดูครับทุกคนยกขึ้นมาครับนี่ครับ เอาครับทางด้านของซอเม่ครับจะส่งอาจารย์กุ้งมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับลูกนี้ครับ หามาใบนี้ขึ้นมาคุมโซนได้สวยอีกแล้วครับใบนี้ครับ อ่ำอ่างทองก็ไม่รอช้าครับ เข้าวงมาตีอีกหนึ่งลูกครับลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับใส่คาไปอีกหนึ่งใบครับเก็บสองแต้มในสนามไปได้ครับ นี่ครับทุกคน เอาครับทางด้าน สอเมฆครับส่งอาจารย์กุ้งมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับลูกนี้ฮาร์ปมาอีกหนึ่งใบแล้วขึ้นมา หลุดหรือเปล่าครับทุกคน ฉีกออกข้างไปครับยังไม่เปลี่ยนครับ ทางด้านของซอเม่ครับส่งพี่หนึ่งสระบุรีมาวางโซนอีกหนึ่งใบครับ ลูกนี้หาเบาๆครับแล้วไหลมาโอ้โหไปชนลูกล่างขึ้นมาอีกครับ งานงอกเลยครับอย่างนี้ครับ พี่หนึ่งสระบุรีครับยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบลูกนี้ขึ้นมาถึงหรือเปล่าครับ โอ้โห ดูครับลูกนี้ครับเปลี่ยนเลยครับ อาจารย์กุ้งบอกว่าเปลี่ยนครับ จะต้องวัดหรือเปล่าครับทุกคน เปลี่ยนครับ จะส่งทางด้านของอ้ำอ่างทองไปตีครับลูกนี้ครับ อ้ำอ่างทองลูกนี้ ยก ขึ้นมาครับโอ้โหลายไม่ตรงครับ เอาครับแล้ว ทางด้านของ จานฟูอยุธยาครับจะไปอีกหนึ่งลูกลูกนี้ไม่ตรงอีกครับ แล้วยังไงครับลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบสกิดครับเปลี่ยนออกไปครับ โอ้โหดูครับ อาจารย์ฟูครับจะเอายังไงครับลูกนี้ครับ เหมือนจะเป็นทางด้านของ สองเมฆทีมที่หกได้อยู่หนึ่งแต้มนะครับตอนนี้ครับ เอายังไงครับทางด้านของอาจารย์ฟูอยุธยาครับ ลูกนี้ทางด้านของพี่ฟูอยุธยาครับจะขึ้นมาวางโซน อยู่ตรงไหนแล้วลูกนี้ขึ้นมาหลุดหรือเปล่าครับโอ้โห พี่หนึ่งเหลือลูกในมืออีกครับ ในสนามนี่น่าจะได้อยู่หนึ่งแล้วครับทุกคน พี่หนึ่งจะขึ้นมาวางโซนเก็บแต้มที่สองได้หรือเปล่าลูกนี้ขึ้นมาสองคะแนนไม่น่ามีปัญหาครับ สกอร์ครับเลื่อนเป็นสิบครับ